ชีส สวัสดีค่ะพาวค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาดูตำนานการเชิดสิงโตค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ การเชิดสิงโตเนี่ยเดิมทีจีนไม่มีการเชิดสิงโตนะคะ แต่เข้ามาจากอินเดีย พร้อมกับพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะ แล้วก็นับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ช่วยปกป้องพระพุทธศาสนา ขับไล่สิ่งชั่วร้ายแล้วก็นำความโชคดีเข้ามาให้นั่นเองค่ะ จึงเกิดการเชิดสิงโตขึ้น ซึ่งนับเป็นประเพณีที่โดดเด่นของจีนคู่กับการแห่มังกรนั่นเองค่ะ แอบแถมเป็นเกร็ดเล็กๆนะคะ คือคนจีนเนี่ยเวลาที่เขาเชิดสิงโตกันเนี่ย เขาจะมีการกินผักสีเขียว อย่างเช่นกะหล่ำปีโดยไม่ให้ตกพื้น นับเป็นการนำโชคลาภมาหานั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณความรู้ดีๆจากหนังสือครอบครัวตึ๋งหนืดเล่มนี้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ